สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับครูมดในคลาสเรียนภาษาเวียดนามกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูมีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ใกล้ตัวพวกเราทุกคนเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องพื้นฐานที่ต้องรู้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับเนื้อหาในวันนี้ เราก็จะไล่เรียงกันไปแบบนี้นะคะ เริ่มจากคำพื้นฐานที่สุดเลย คือคำว่า ครอบครัว จากนั้นเราจะค่อยๆ ขยายไปดูคำเรียกสมาชิกในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ รุ่นปู่ย่าตายาย แล้วก็จะไปดูวิธีการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวกันด้วยค่ะ และสุดท้ายเราจะปิดท้ายกันด้วยคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสถานะและการแต่งงานค่ะ ไปทีละสเต็ปเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ มาดูคำศัพท์ที่เป็นหัวใจหลักของบทเรียนนี้กันก่อนเลยค่ะคำว่า ครอบครัวนั่นเอง คำว่าครอบครัวในภาษาเวียดนามนะคะ เราจะใช้คำว่า Gia đình ออกเสียงตามครูนะคะ Gia đình อีกครั้งนะคะ Gia đình ยอดเยี่ยมค่ะ คำนี้เป็นคำพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ลองออกเสียงตามกันดูค่ะ
พอเรารู้จักคำว่า gia đình หรือครอบครัวไปแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าค่ะ ว่าสมาชิกหลักๆ ในครอบครัวเนี่ยมีใครบ้าง แน่นอนว่าต้องเริ่มจากคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็ลูกๆ ใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะว่าแต่ละคำเรียกว่าอะไร
เริ่มจากคุณพ่อกันก่อนเลยค่ะ ภาษาเวียดนามคือคำว่า Bố bố นะคะ ส่วนคุณแม่เราจะใช้คำว่า Mẹ mẹ ลองออกเสียงตามดูนะคะ คุณพ่อ Bố คุณแม่ Mẹ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มีคุณพ่อคุณแม่แล้ว ก็ต้องมีรุ่นลูกใช่ไหมคะสำหรับลูกชายนะคะ เราจะเรียกว่า Con trai con trai ส่วนลูกสาวค่ะ คือคำว่า Con gái con gái สังเกตว่ามีคำว่า con ที่แปลว่าลูกนำหน้าทั้งสองคำเลยนะคะ ทีนี้มีอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับการเรียกพี่น้องในภาษาเวียดนามเลยค่ะ เขามักจะระบุลำดับการเกิดด้วยนะคะ อย่างเช่น ลูกคนโตสุดเนี่ย เราจะเรียกว่า Con cả con cả ส่วนลูกคนกลางก็คือ Con giữa con giữa และคนเล็กสุดท้องของบ้าน เราเรียกว่า Con út con út ค่ะจำง่ายๆเลยค่ะ โต กลาง เล็ก
เอาละค่ะ ตอนนี้เรารู้จักครอบครัวหลักไปแล้ว เรามาขยับขยายกิ่งก้านของแผนผังครอบครัวเราให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดดีกว่าค่ะ ไปที่รุ่นคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายกันบ้างนะคะ
ตรงนี้มีจุดที่สำคัญและแตกต่างจากภาษาไทยนิดหน่อยนะคะ คือภาษาเวียดนามเนี่ย เขาจะแยกระหว่างญาติฝั่งพ่อกับฝั่งแม่ชัดเจนเลยค่ะ มาดูฝั่งคุณพ่อกันก่อนนะคะ ฝั่งพ่อเราจะใช้คำว่า nội ต่อท้าย เพราะฉะนั้นคุณปู่ก็คือ ông nội ông nội ส่วนคุณย่าก็คือ bà nội bà nội ค่ะ ทีนี้พอมาเป็นฝั่งคุณแม่บ้าง เราจะใช้คำว่า ngoại ต่อท้ายค่ะ ดังนั้นคุณตาก็จะกลายเป็น ông ngoại ông ngoại และคุณยายก็คือ bà ngoại bà ngoại นั่นเองค่ะ เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ พอเรามีคลังคำศัพท์ในหัวแล้วนะคะ ขั้นต่อไปที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การเอาคำศัพท์พวกนี้ไปใช้จริงค่ะ ไปใช้ตั้งคำถาม เริ่มบทสนทนา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไง คำถามที่เราจะใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ คือคำว่า bao nhiêu bao nhiêu คำนี้แปลว่า เท่าไหร่ หรือกี่ค่ะ เป็นคำวิเศษที่ใช้ถามได้ทั้งจำนวนคน สัตว์ สิ่งของ หรือแม้กระทั่งราคาเลยนะคะ จำคำนี้ไว้ให้ดีเลยค่ะ Bao nhiêu เรามาลองดูตัวอย่างการใช้กันเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะถามเพื่อนว่า ครอบครัวมีสมาชิกกี่คน เราก็สามารถถามได้เลยว่า Nhà bạn có bao nhiêu người? อีกครั้งนะคะ Nhà bạn có bao nhiêu người? ประโยคนี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เป็นการเริ่มต้นบทสนทนาที่ดีเลยนะคะ นอกจากการถามจำนวนสมาชิกในครอบครัวแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่มักจะถามไถ่กันก็คือเรื่องของอายุใช่ไหมคะ คำว่าอายุในภาษาเวียดนามเนี่ย เราจะใช้คำว่า tuổi tuổi ค่ะ แล้วพอเราเอาคำว่า bao nhiêu ที่แปลว่าเท่าไหร่ มารวมกับคำว่า tuổi ที่แปลว่าอายุ มันก็จะกลายเป็นประโยคคำถามง่ายๆ ที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเลยค่ะ นั่นก็คือ Bạn bao nhiêu tuổi? Bạn bao nhiêu tuổi? ก็คือคุณอายุเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ง่ายมากเลย เอาละค่ะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของบทเรียนในวันนี้กันแล้วนะคะ ในส่วนนี้เราจะมาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานะ แล้วก็ชีวิตการแต่งงานกันบ้างค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหัวข้อที่มักจะพูดถึงกันในครอบครัว มาดูกันทีละคำเลยนะคะ คำแรก Hôn nhân hôn nhân หมายถึงการสมรส คำต่อมาค่ะ Chồng chồng อันนี้คือสามี ส่วนคำกริยาที่แปลว่าแต่งงาน เราใช้คำว่า Cưới cưới และสุดท้ายค่ะคำว่า sinh sinh แปลว่าเกิด ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้ก็ล้วนเป็นเรื่องราวหรือเหตุการณ์สำคัญๆในชีวิตครอบครัวทั้งนั้นเลยค่ะ ก่อนที่เราจะจบคลาสกันในวันนี้นะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์สำคัญๆที่ได้เรียนไปกันอีกสักรอบนะคะ Gia đình ครอบครัว Bố พ่อ Mẹ แม่ Bao nhiêu เท่าไหร่ และ Tuổi อายุ คำเหล่านี้เป็นคำพื้นฐานที่ต้องจำให้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันบ่อยๆ ด้วยค่ะ
และเช่นเคยค่ะ ครูมนก็มีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดเป็นการบ้านกันเล่นๆนะคะ ลองนึกตามดูนะคะว่า ถ้าเราเจอเพื่อนชาวเวียดนามแล้วอยากจะชวนคุยเรื่องครอบครัวของเขาเนี่ยคำศัพท์คำแรกเลย ที่เราควรจะนึกถึงเพื่อเอาไปสร้างประโยคคำถาม คือคำว่าอะไร ลองไปทบทวนดูนะคะสำหรับวันนี้ครูมนก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ